กฎเกณฑ์ประการหนึ่งที่ธรรมชาติบังคับสิ่งมีชีวิตในโลก คือการต้องอาศัยน้ำดำรงชีวิต น้ำจึงทำหน้าที่ประดุจมารดาของมนุษยชาติและสิ่งมีชีวิตทั้งปวง แม้ในวิถีชีวิตปัจจุบัน น้ำยังคงทำหน้าที่สำคัญเช่นเดิม แต่วิธีคิดใหม่จากการพัฒนา ลดศักดิ์ศรีแห่งแม่คงคาอันศักดิ์สิทธิ์ของคนรุ่นก่อน เหลือเพียงสินค้าชนิดหนึ่ง การถนอมรักษาด้วยความเคารพในบุญคุณของธรรมชาติ สูญสลายไปกับความสะดวกสบายในการใช้เป็นแหล่งรองรับขยะของเสียทั้งมวล น้ำมีมากในโลก เป็นน้ำทะเลส่วนใหญ่ ซึ่งจะใช้อย่างนี้ไม่ได้แล้ว นอกจากนั้น เดี๋ยวนี้ที่กำลังมีมากขึ้นก็คือน้ำเน่า จะต้องป้องกันไม่ให้มีน้ำเน่า น้ำเน่าจะมีอยู่เสมอ แต่อย่าให้น้ำเน่านั้นเป็นโทษมากเกินไป ฉะนั้นนี่เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เราจะต้องปฏิบัติ แล้วก็ถ้าไม่จัดการโดยเร็ว เราก็จะนอนอยู่ในน้ำเน่า น้ำดีจะไม่มีใช้ แม้จะไปซื้อน้ำจากต่างประเทศมา ก็กลายเป็นน้ำเน่าหมด เพราะว่าเอามาใช้โดยไม่ได้ระมัดระวัง
อยากจะทำเป็นต้นแบบสำหรับต่างจังหวัดอะไรด้วย จึงทรงเสด็จไปที่บึงมักกะสันว่า ซึ่งมันมีตัวอย่างให้สาธิตได้ อย่างเช่น ไปปลูกปลูกผักตบชวาซะอะไรแล้วทดลองดูซิมันได้ผลไหม ซึ่งอันนี้เป็นแปลงทดลอง
การใช้บึงมักกะสันบำบัดน้ำเสียนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเปรียบเทียบว่าเป็นไตธรรมชาติของกรุงเทพมหานคร คือรับน้ำเสียจากคลองสามเสนจากทางหนึ่ง มาบำบัดด้วยวิธีธรรมชาติ โดยใช้ผักตบชวาดูดซับและกรองสิ่งสกปรก ต่อมาได้เพิ่มเติมเครื่องกรองอากาศเข้าช่วยด้วย ก่อนจะส่งออกไปยังคลองสามเสนในอีกทางหนึ่ง ซึ่งในสมัยนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเน้นโครงการปรับปรุงบึงมักกะสันให้เป็นโครงการแซยิดของพระองค์ ก็ขอโทษ เป็นชักโครก ชักโครกกรุงเทพ คือหมายความว่า ถังน้ำดึงปุ๊บ มันก็ไหลลงมา แล้วก็ไหลลงไป โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
นี่คือเศรษฐกิจพอเพียงนี่เองเนี่ยทำในในเรื่องประหยัดหรือใช้ทรัพยากรของเราที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์แทนที่จะใช้พลังไฟฟ้าสารเคมีอะไรเข้ามาเนี่ยพระองค์ทรงแนะนำว่าลองทำอย่างนี้ดู บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องถึงกับบำบัดให้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้มันผ่อนคลายไปบ้างเนี่ยก็ก็น่าจะได้สำหรับประเทศเรา